สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้บริหาร BBQ Plaza โพสต์แล้วหลังร้านสะดวกซื้อทำน้ำจิ้มขายเหมือนบาร์บีก้อนเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตพากันพูดถึงกันอยู่ไม่น้อยเมื่อทางเพจรีวิวเซเว่นได้ออกมารีวิวน้ำจิ้มบาร์บีคิวพร้อมลงแคปชั่นว่านี่มันน้ำจิ้มพี่ก้อนชัดๆมีขายในเซเว่นแล้วโคตรเหมือนเลยจนทำให้หลายคนต่างออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันเพียบพร้อมทั้งต่อมาทางด้านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท BBQ Plaza ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงโพสต์ดังกล่าวพร้อมทั้งลงแคปชั่นว่าเมื่อเราอยู่ในโลกของนายทุนใหญ่รายเล็กรายย่อยรายกลางอาจย่อมเป็นเหยื่อของรายใหญ่เห็น product นี้ครั้งแรกก็ต้องพูดกับตัวเองว่าอ๋อแบบนี้เลยเหรอคะพี่การที่มาชวนเราทำแล้วเราไม่ทำนี่คือผลตอบแทนของการไม่ศิโรราบพี่ใหญ่เราเดินกันคนละเกมเราทำธุรกิจคนละความคิดดีค่ะยิ่งเป็นแบบนี้ยิ่งมีแรงผลักดันให้ทำอะไรอีกหลายอย่างเป็นกำลังใจให้รายเล็กรายย่อยที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้และเป็นกำลังใจให้ตัวเองและบริษัทเราจะยังคงเดินหน้าสร้างความสุขความอร่อยและแรงบันดาลใจให้ผู้คนที่คิดทำสิ่งดีสร้างสรรค์และไม่ทำร้ายใครอะไรที่มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่อะไรที่มันไม่จริงมันเรียกว่าปลอมรักนะคะปลาเล็กทุกตัวเชื่อดิว่าพวกเราทำได้ What doesn't kill you make you stronger อะไรที่มันฆ่าเราไม่ได้มันจะทำให้เราแกร่งขึ้นปรมนุษย์รีวิวเซเว่นขอบคุณนะคะที่เปลี่ยนแคปชั่นแต่เสียดายที่เราเห็น original caption ค่ะหลังจากที่มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นทาง BBQ Plaza ยังได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นพร้อมลงภาพมัสคอตถือน้ำจิ้มใส่ข้อความว่าอยากเปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ก้อนอดนอนไม่ไหวแงงพร้อมทั้งต่อมาทางเพจรีวิวเซเว่นยังได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทางเพจขออนุญาตลบโพสต์น้ำจิ้มบาร์บีคิวและขอชี้แจงดังนี้นะคะ หนึ่ง เพจมนุษย์รีวิวเซเว่นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทเซเว่นอีเลฟเว่นทางเพจเป็นเพียงบุคคลธรรมดาที่ต้องการรีวิวชอบรีวิวของกินของใช้เท่านั้นเองค่ะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงจริงๆค่ะ สอง โพสต์น้ำจิ้มบาร์บีคิวเป็นโพสต์ที่เพจซื้อสินค้ามารีวิวเองเจ้าของสินค้าไม่ได้จ้างและเขียนด้วยความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดเป็นอย่างสูงทางเพจขอน้อมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นและจะนำไปปรับปรุงในส่วนนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกค่ะ สาม ต้องขออภัยโพสต์ดังกล่าวทำให้หลายฝ่ายเกิดความเข้าใจผิดและได้รับผลกระทบทั้งทาง BBQ Plaza เซเว่นอีเลฟเว่นและ ซี พี ด้วยค่ะขออภัยอย่างสูงจริงๆค่ะเพจมนุษย์รีวิวเซเว่น ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ